เอ๋ย พ่อแม่เอ๋ย
โอ้ยยังอีก
เฮ้ยสวัสดีครับผม
ยังอีกโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากกวนที่เราอยู่ในเสื้อ เขาจะล่ำอยากกวนอยากกวน
โอ้ โทษโทษครับโทษครับ
พ่อแม่เอ๋ย จวนเวลามอกไกล สิได้ห่างกันไกล ไปค้นกำลำบานอื่น ปลูกลูกหลานมาให้ตื่น เตือนเวลาส่งแล้ว เอาเสียงแจ้วปากหมูแฟน กระจายเสียงไปทั่วแคว้น ลำซอยเนี่ย พ่อแม่เอ๋ย
กูลำบ่เป็น
บ่ให้ลำบ่ได้ให้เว้าเนี่ยเฮ็ดเว้าตามพ่อแม่เอ๋ย
พ่อแม่
เอาไหมเอาไหมเอาฟังเด้อเบาๆอย่ามาใกล้เลยโอ้ย เออลำตั้งใจเด้ออารำเด้ออ่ะหนึ่งสอง พ่อแม่เอ๋ยเอาหนึ่งสอง
พ่อแม่เอ๋ย
โอ้ย จวนเวลามอกไกล
ขึ้นไม่แล้วบ่ไกล
เดี๋ยวเดี๋ยว เหม็นแรง มึงได้สีแขวว่าไอ จวนเวลามอกไกล
วันไม่ลาบ่ไกล
สิได้ห่างกันไกล ไปค้นกำลำบากอื่น ตุกลูกหลานมาให้ตื่นหมอลำลาสั่งแล้วเอาเสียงแจ้วปากหมูแฟน
เช็ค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 ฮัลโหลทดสอบทดสอบ
กู
เช็คเช็คเช็ค
ลำบ่เป็นกูลำบ่เป็น
ฮัลโหล สวัสดีจ้า
พี่น้องครับ สมน้ำตามทองเรือง ผมเองนี่น่าจะมาจันเจ้า
จันตะโคลบ
แต่นครลบติ ลักษณะมันอะไรเอ๊ะ เอ้าพี่ไม่ได้ละ ตอนนี้กันแต่มาศึกษาวิชากับหลวงตา เป็นเวลาหลายฝ่าหลายปีแล้ว สมน้ำตามทองเหลือง ขันใจมาดาวจันเจ้า หลวงตา ย่ามในหลวงตาที่สอนวิชาให้กับ จันตะโคลบ
มึงจะเอาแบบไหน
เดี๋ยว เปิดไมค์กันนะแม่ ขอโทษอะไรหลวงตา อ่ะหลวงตายังได้หลวงตาที่สอนวิชาให้จันตะโคลบจักเทียโคลบโคลบโคลบที่ได้กลับบ้านกลับช่องกลับพระนคร
พ่อแม่
เอาหลวงตาคือเป็นคิ้วๆหลวงตาใส่เหล่าโทษมาแต่ยามได้
เมื่อกินเอาด้วย
กินยัง
กินเบียร์
กินเบียร์เอาหลวงตากินเบียร์ได้ยุติ
กินได้แล้ว
เมื่อนี้ทีมงานเพชรแตดแหล่บันเทิงศิลป์ ขอเสนอนิทานทองเรื่องนี้ที่สื่อวา ขอเสนอนิทานทองเรื่องนี้ที่สื่อวา ลีลาวดี
เป็นอย่างไร อีเรปตะ
โอ้ยโอ้ให้คอยเป็นเลวตะเนาะให้น้องเป็นลีลาวดีเด้อ ลีลาวดีแม่น้ำมันหนามนต์ปัจจันฟอดบุญหมอกว่าแถวบ้านนี่ ลีลาวดี กราบขอบคุณทั้งเนื้อตาไอ ก่อนที่พ่อๆกับพระเอกนางเอกฉากแรก ขอเชิญพระเอกนางเอกสี่กันมันม้วนก่อน
อย่า มาเรื่องผีกัน
เป็นยัง
มันจะติดเดือน
มันจะติดเดืองเพราะว่าเรื่องเสียว่ามันจะติดเดือง กราบขอบคุณทั้งเนื้อตาไอ ให้สถานทุกวันสอง เมตตาต่อเจ้าลูกหลาน พระคุณล้นฟ้า โอ้ยอาลาสิบอ ลืม ลีลาวดี อย่ามาไก่อายได้วัตตาได้ลา เศษยินดีปราบเพิ่ม จึงร้องป่ามา ด้วยเคยมาทิ้งทำ เอาสาวอย่าง รักที่ยังฟังใจในแห่ง แสงที่ไปก็ยังห่วง จึงร้องเป่าทำทวงเติมระเบ้าพี่น้องสิคอยใส่ดอกซอยน้ำ ลีลาวดี ลีลาวดีจ้า
มันอย่างอีเนปตา
ลีลาวดีเป็นไงมันจะปีแล้ว งวดก่อนเขาเห็นกันลีลาวดีก็ยังดีๆอยู่ลีลาวดีตกตารางเถียงแต่ใจงามใด เอ็ดซักลีลาวดีขึ้นสิ
เป็นหนึ่งเป็นมาตั้งแต่ มือเกิดบุญ
ฮะ เอ้ามาแมนปีกายนี่เรียกว่าตาเห็นแล้วมาดีแล้วดียังยังสาวสวยอยู่เลยทีนี้แล้วมาดีคือจังตกตังตกเตียงนี่ละ
มัน
เออแดนอยู่ สวัสดีครับพี่ลิน เอ๊ะ นี่แล้วมาดีแต่ก็จังรับตกเตียงนี่ละ ผัวเศร้าวะนี่
มาดูเมื่อนั้นยังอย่างเยอะ
ตีตกเถียงตี ห้าล่ำเรื่องไหนของมือนี่ ห้าล่ำเรื่องไหนนี่
ไม่อยาก
<laughs> พ่อแม่เอ๋ย จวนเวลาบอกไกล มาล่ำเนี่ยมาล่ำกับตันยู่ตัว มาล่ำกับตันยู่เอิ้นหาแต่พ่อแต่แม่ แม่น สิได้ห่างกันไกล ไปค้นกำลำบากอื่นๆดีแล้วก็ดี ปูลูกหลานมาให้ตื่นหมอรับละลงจากอาน สังอ่านอ่านผ่านเอาไปเอาเนาะ ก็จะได้ครับพี่น้องผู้ฟังกันดีใจครับวันนี้นะครับเราจะมีการ stream ไลฟ์สดจากทีมงานกกแต้
แต่
กกแต้
บุก
นะฮะ
บุกเนี่ย
ให้ทีมงานได้ดูวันนี้มีศิลปินมามากมายหลายท่านเลยไม่ว่าจะเป็นวุฒิกาลสินธุ์
บุก บุกแจ้
ลีลาวดี แล้วก็เลวัตตะ มาวันนี้แน่นอนนะเราก็จะมาจวดจ้า นะพี่น้องนะ เอาเล่าพี่น้องฟังนะ เล่าพี่น้องฟังนะ บรรยากาศทีมงานนะครับ
ลำเป็นลำเป็น
โอ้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 ย มาอุบลตะละอุบลตะละ โอ้ยละน้อง โอ้มาเมื่อยแต่บ้าน ฝนลิ้นมาเนี่ย
คนเรียนแล้ว
เอ้า ฝนก็จะตกห้ำ
บรรยากาศดี
อาคบอา นิจัง นางน้อง แต่กะที่นะพุ่ง
1 นาทีครับอีก1 นาที
อินกะที่ประกับผม ผลงานเพลงจากทางค่ายเรามีเยอะแยะฝากพี่น้องซอยเป็นแห้งใจแห้งเช่นได้พี่น้องเนอะนะครับวันนี้1 ทุ่มตรงนะฮะกี่ทุ่มแล้วพี่ พร้อมตอนไหนเอาตอนนั้น
ฝนตกแล้ววันนี้
เกิดใต้ฟ้าย่านยังซ้ำฝนครับเกิดเป็นคนยันคนนินท่าพี่น้องครับ
ฝนตกลิ้นแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ นะ
ลานางเอ๋ย ความมักอ้ายมีตะนอง เคียงบักปินบินมูลบุญพี่ชายขันอาสาอย่าความนางนอกเคียงสอน อิลาบดี อย่ามาอายเรวตะในลา อายไม่ปองแต่นางน้อง คือความหักคำสอง มาสมน้อง ดอกจากเทีย เรวดีเขียนอะไรมาตะบอ แล้วบดี แล้วบดีครับ
กูเขียนไม่กูเขียน
พี่ บ่เคยปากคน หลงหักนางเธอเป็นฟ้า มาหาน้องบ่ว่าเลย แล้วบดี สิบสี่ก็ได้ค่ะ เป็นเจ้าของก็ได้ลอง สิบแม่น้ำเศร้าแม่น้ำยังหันหาอย่างลองมา แล้วบดี ไอ้ว่าแล้วบดีไปแต่งฟันก่อนไปลาไป รู้สึกว่าแล้วบดีไม่ได้สีกับว่าหลายมือแล้ว
แบงมันตอบแบง
เอาแล้ว มาล่ำฝนตกครับมาล่ำแล้วครับบัดนี้
ครับ
จะได้เจ้า
ฟันไว้ได้เก็บของนะครับ
เอาอำนาจไปจากพี่น้องไปก่อนฝนตกแห้ง
ลาพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เออ
ยกมือขึ้นบายบายแก้ว
เออ
ยกมือขึ้นไม้มา
เออ
เป็นเครื่องไม้ที่อายา ขอ น
ลา
ลา ก่อน
ดีๆนะ
<laughs> โอ้ย
ว้ายเป็นยังไงเอาไหมยกมือไปลูก
ยกมือขึ้นมาเลยเป็นความหมายใจลาก่อน
บริกสิทธิ์ป่ะครับผม บริกสิทธิ์ป่ะครับ
จัดอย่างเดียวครับ
บ่สนป่ะครับ ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมาย
ความหมายใจลาก่อน
ลาก่อน
ก่อนลา
ลา ก่อน
ก่อน
บ่นานดอกบางอ่อนอายสิย้อนกลับคืนมา อายห่างเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจยังอยู่ดอกนา ขวัญใจของหนุ่มบ้านนาไม่ได้โศกาและนาคนดีบ๊ายบายพี่น้องครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย